นิสิตนักศึกษาที่ได้รับทุนการศึกษาจาก 24 มูลนิธิตามลำดับ
ในลำดับต่อไปแก้วคำด้วงจำนวนเงิน 10,000 บาท ตินสุรานนท์โรงเรียนสอดแต้วพิทยาสารมอบท่านผู้อำนวยการวรเจตสารับโดยนายกองค์การนักศึกษานายภูริวัฒน์ชูเพ็ง ผู้บริจาคเงินสมทบทุนมูลนิธิโรงเรียนเทพพิทยาพานุมาตรนายเกษมวัดธรรมตาหน นางสาวสุวนันท์ไพร่วงโรงเรียนโสตศึกษา โรงเรียนประดังตินสุรานนท์ เด็กหญิงกนกวรรณ นางสาวนามิล่าหมัดอดัมโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ นางสาวณัฐพรจันเพชรโรงเรียนสงขลาวิทยาคม นางสุปราณีธัญรัตน์วิทยาลัยประมงตินสุรานนท์